เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Calcaneus Shaker นะครับพบกับผม Calcaneus Shaker เช่นเคยนะครับ มาแล้วครับวันนี้จะเล่นด่านอะไรกัน เป็นอ่า Sniper Match Mode นะครับอ่าเป็นด่าน checkmate หรือภาษาไทยเรียกว่า รุกฆาตนะครับอ่า หรือเรียกง่ายๆอีกอย่างนึงก็คือด่านหมากรุกอ่ะครับโอเค นะครับ ไม่ ไม่มีห้องที่ ไม่มีห้องที่ตรงกับความต้องการของคุณ อ้าว แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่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  นี่อะไร อ่ะ อ้าวเต็มแล้วงั้น มามามาหาหาหา อันนี้เล่นเป็น point นะครับผมต้องการเล่นเป็นแบบวินนะครับ อ่าหาก่อนหาก่อน อย่าไปแล้วคืนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเล่นด่านนี้ก็ได้ครับ Clock Tower นะครับมา ซึ่งปืนที่ผมจะใช้ก็คือ เอ็ม สี่สิบ เอ หนึ่ง เอส ทู เอส ซึ่งได้จากการ จับประมาณเท่าไหร่นะร้อย แล้วก็ซื้อแคปซูลไข่ แต่ ไม่ <laughs> ผมหยิบไม่ได้สักลูกเลยนะครับ อ่าแต่บังเอิญโชคดีตอนช่วงนั้นมันตรงกับช่วงเทศกาลพอดีนะครับที่ ซื้อ ซื้อแคปซูลรู้สึกว่าจะคูณสองนะ อ่าแล้วแล้วลูกที่ได้ก็คือลูกที่เขาแถมนะครับที่ผมได้จากการหยิบไข่เนี่ย อ่าผมก็
พวกเราถูกโจมตี
ได้มาเป็น เอ็ม สี่สิบ เอ หนึ่ง เอส ทู เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ Candy นะครับมามาดูกันว่า ฝีมือของผมจะขนาดไหนนะครับ ยังไงถ้ากากก็ขออภัยด้วยนะครับมามามาลุยกันเลย ตอนนี้เช่นเคยครับเรามาอยู่ที่ดะ
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
ทีม ที่ได้ศูนย์แต้มนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยซึ่งผมก็ จะเป็นตัวเงินตัวทองให้กับทีมอีกหรือเปล่ามาดูกันครับ มา มา มา
พวกเราดับไปแล้วย้ำพวกเราดับแล้ว ดับไปหนึ่ง
นี่เป็นไงล่ะ
โปรดกระสุนคุ้มกันด้วย
นัดเดียวอยู่ครับนัดเดียวอยู่หัวไหม้ไปเลยสิ แย้มครับแย้มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ double kill ครับมามา มา ป๊อตเหรอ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 
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โอเค เป็นเงินตัวเงินตัวทองให้กับทีมอีกแล้วนะครับซึ่งจากทีม ศูนย์แต้มก็เป็นหนึ่งแต้มแล้วนะครับตอนนี้ตี ก็ ไม่ใช่ตีตื้นสิห่างกันตั้งหก
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว เราดับไปแล้ว
ไม่แปลกใจครับว่าทำไมทีมผมได้ ทีมผมได้หนึ่งหนึ่งแต้มนะครับ ดูสิครับผมเพิ่งเข้ามาตอนที่เกมใกล้จบครับผมยังได้ที่สามเลยครับไม่แปลกใจเลย มามามา เออ
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
รอบตัดสินแล้วครับ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับสงครามยังไม่จบ เอิ่ม ยังพูดไม่ทันขาดคำครับ ผมจะพูดว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ โอเค โอ้ดากุนอฟ เอ่อ โอ้ดากุนอฟ double kill ครับตอนนี้ สุดยอดครับ ถือว่า
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
เล่นได้สุดยอดนะครับ มันต้องแบบนี้สิครับดากุนอฟ อ่ะมา patch ใหม่นี้รู้สึกว่าดากุนอฟจะเมื่อก่อนจะห้านัดนะครับซึ่ง เมื่อก่อนผมก็เล่นดากุนอฟนะแต่รู้สึกว่ามันยิงไม่ไม่สะใจเลยอะแป๊บเดียวก็แบบ
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
กระสุนหมดแล้ว patch ใหม่มันก็เพิ่มมาเจ็ดนัดซึ่งผมก็ ต้องการแบบนั้นนะครับพอเพิ่มปุ๊บผมก็เลิกดากุนอฟไปแล้วครับผมใช้ เอ็ม สี่ ศูนย์ เอ หนึ่ง เพราะว่า มันคล่องมือกว่าอ่า มาครับมา
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ไงล่ะ ตามมาแล้วตามมาแล้วสองเก้าต่อสองนะครับ
ดับไปหนึ่ง โปรดกระสุนคุ้มกันด้วย
frame rate ตกหน่อยนะครับ
กำจัดไปหนึ่ง
ต้องขออภัยด้วย
พวกเราดับไปแล้วกระสุนยับพวกเราดับแล้ว
อ้ว อะไรกระสุนมาจากไหนเนี่ย ว้าย เออ นี่สุดยอดครับยศยศดอกของเรา ดอกเงินนะครับ ไม่ใช่ดอกทอง <laughs> ดูที่ยศได้ อ่าเพื่อนส่งซิกมาแล้วครับว่าเกิดตอนนี้อยู่อยู่เกิดเรานะครับ ไปแล้วไปแล้ว ยิงทะลุกำแพงครับ
เราถูกกำจัดแล้ว ปฏิบัติการล้มเหลว
คงไม่รอดนะครับ โอเคครับ แพ้ไปสิบต่อสองนะครับ โอเคครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับ อ่าด่าน Clock Tower นะครับ จริงๆผมจะเล่น checkmate นะ คลิปนี้ แต่ว่าหาห้องไม่เจอเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมสัญญาผมจะเล่น checkmate นะฮะผมจะมาเล่น checkmate ให้เพื่อนมาโชว์ความกากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่า ซึ่ง ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแคลคเนเชเกอร์นะครับ ขอขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับผม บาย